เช้านี้นะครับ Beerusan ก็กำลังจะไปที่ Atomium นะครับแล้วก็ไปมินิยุโรปนะครับก็นั่งรถไฟใต้ดินไปเหมือนกันเดี๋ยวไปเจอกันที่ Atomium ครับ นี่นะครับ Beerusan ก็ถึงที่ Atomium เรียบร้อยแล้วนะครับข้างหลังนี้คือ Atomium นั่นเองนะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก่อนว่า Atomium นี่คืออะไรยังไงนะครับขออ่านก่อนเพราะว่า จำไม่ได้เขาบอก Atomium นะครับเป็นสิ่งปลูกสร้างนะครับที่ สร้างขึ้นในสมัยปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ เพื่อที่ใช้ในงานแสดงสินค้าส่งออกนะครับก็คืองาน Expo นั่นเองโดยสถาปนิกที่ชื่อว่าอันเดรวอเตอร์คีนนะครับเป็นโครงสร้างเหล็กประกอบไปด้วยอะตอมเก้าลูกนะครับแล้วก็ขยายใหญ่ถึง หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน ล้านเท่านะครับของอะตอมจริงๆนะครับมีความสูงทั้งหมดหนึ่งร้อยสองเมตรนะครับจากฐานตรงนี้ถึงจุดสุดยอดตรงนั้นนะครับ น้ำหนัก สองพันสี่ร้อย ตันแล้วก็ในแต่ละอะตอมเนี่ยทำเป็นทรงกลมนะครับมีเส้นผ่าศูนย์กลางสิบแปดเมตรนะครับห่อหุ้มไปด้วยอลูมิเนียมนะครับที่สะท้อนแสงแดดเป็นประกายนะครับ แล้วก็แต่ละอะตอมนะครับจะเชื่อมต่อกันด้วย ท่อนะครับที่มีความกว้างทั้งหมด สามจุดสาม นะครับ สามจุดสาม เมตรแต่ละท่อในแต่ละเส้นเนี่ย สามจุดสาม เมตรนะครับแล้วก็ยาวตั้งแต่ยี่สิบสองถึงยี่สิบเก้า เมตรนะครับแล้วก็ภายในท่อเนี่ยก็จะมีบันไดเลื่อนให้เราสามารถ เหาะจากลูกนี้ไปอีกลูกนึงได้อะไรเงี้ยครับ นั่นแหละเดี๋ยวเราไปชมข้างในกันว่า ข้างในมีอะไรบ้าง นี่ Atomium นะครับ อันนี้คือลูกบอลบนสุดนะครับมีจุดชมวิวข้างบนด้วยเห็นไหมเห็นมีหน้าต่างไหม แล้วก็ไม่น่าเชื่อเลยในแกนนี้นะมันจะมีบันไดเลื่อนซ่อนอยู่ข้างในด้วยเนี่ย เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า อันนี้เดินมาข้างใต้แล้วนะครับให้เห็นมุมจากข้างใต้บ้าง อันนี้คือค่าตั๋วนะครับ มีเป็นแบบ combo set ด้วยนะครับ combo set ก็ยี่สิบสามยูโรนะครับที่ มี Atomium แล้วก็มินิยุโรปนะครับ ถ้าเกิดเป็น Atomium อย่างเดียวนะครับก็จะสิบเอ็ดยูโรเดี๋ยว Beerusan จะซื้อแบบ combo set แล้วกัน ตอนนี้ Beerusan ก็มาเร็วเกินไปนะครับอ่าจริงๆแล้วก็เปิดตอนประมาณสิบโมงนะครับตอนนี้แค่เก้าโมงครึ่งเองก็เลยต้องรอก่อนให้ดูรอบๆไปก่อนว่า นี่ที่เป็นหัว Beerusan เห็นไหมอะตอมทั้งนั้นเลย ข้างหน้าข้างล่างนะครับของ Atomium นะครับก็จะมีนี่เลย be welcome นะครับ นี่ be welcome มีภาษาไทยด้วยนะครับ ภาษาไทยเมื่อกี้เห็นอยู่หลัดๆนี่นี่นี่ ยินดีต้อนรับคุณ ปกติยินดีต้อนรับคุณเขาใช้กันหรือเปล่าเขามีแต่ยินดีต้อนรับเฉยๆใช่ไหมเนี่ย ยินดีต้อนรับคุณนี่คุณไหม นี่นะครับ Beerusan เข้าไปที่ ticket booth คนแรกเลยนะครับ แล้วก็ได้บัตรมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้ที่ Beerusan บอกว่า Beerusan จะซื้อเป็น combo set ใช่ไหมครับมินิยุโรปกับ Atomium แต่เจ้าหน้าที่ก็บอกว่า Beerusan มีบัตร Hop and On On and Off Bus นะครับ เราก็เลยสามารถซื้อได้ถูกกว่านะครับ แต่ว่าเขาบอกให้ให้เราซื้อเป็นแบบว่า separate ก็คือว่าที่นี่เราก็ซื้อแค่เฉพาะที่นี่นะครับ ไปมินิยุโรปค่อยซื้อของมินิยุโรปนะครับ ที่นี่อย่างเดียวก็คือราคา เก้า ยูโรนะครับ จากปกติ สิบเอ็ด ยูโรนะครับเขาบอกอันนี้จะถูกกว่า ก็เขาก็ช่วยแนะนำให้นะครับไปเดี๋ยวเราไปขึ้นกัน นี่เราก็เข้ามาที่นี่แล้วครับ
Je dis à, à Mélissa quelle heure euh, je prends, enfin quelle heure on fait le changement.
Thank you. นี่ก็ได้นี่แล้ว
Nein, da, da Pistolen.
นี่เข้ามาในลิฟต์แล้วนะครับ
Van
Ladies and gentlemen, welcome. You can look up, vous pouvez regarder en l'air, u kunt naar boven kijken. We're gonna go up to ninety-two meters in a speed of five meters a second. In nineteen fifty-eight, it was the fastest elevator of Europe. Nous allons arriver à quatre-vingt-douze mètres d'altitude avec une vitesse de cinq mètres par seconde. Et en mille neuf cent cinquante-huit, ceci était l'ascenseur le plus rapide d'Europe. We zullen aankomen op een hoogte van tweeënnegentig meter met een snelheid van vijf meter per seconde. En in negentien achtenvijftig was dit de snelste lift in Europa.
In, in alles verstanden. Oh, it's okay.
Hey, welcome!
นี่ครับเขาบอกว่าอันนี้เป็นลิฟท์ที่เร็วที่สุดในโลกนะครับเอ้ยลิฟท์ที่เร็วที่สุดในยุโรปนะครับ เราก็สามารถเห็นวิวรอบๆอ่านี่เห็นมินิยุโรปด้วยนี่มินิยุโรปตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปกันนะครับตรงนี้นี่มินิยุโรปแล้วก็อันนี้เห็นอะตอมข้างๆเดี๋ยวเราจะลงบันไดเลื่อนไปดูกันนะครับแล้วตรงนี้ก็จะมีเห็นรอบๆยุโรปเลย รอบๆเบลเยียมเลยนะครับนี่มองเห็นไกลๆตรงนั้นนะครับ ก็คือ Japanese Garden ครับ เมื่อวานตอนที่อยู่บนบัสนั่งรถผ่านด้วยอันนี้อุ้ยไม่ใช่สิ เราไม่ได้อยู่แค่ลูกตรงกลางนะ ตอนนี้เราอยู่บนบนยอดเลยเนี่ย เราอยู่เราอยู่ตรงนี้ จุดชมวิวตรงนี้เลยนะครับ เบอร์เบอร์สองนะครับ แล้วชั้นบนนี้ก็จะมีห้องอาหารด้วยนะครับ เนี่ยอันนี้คือห้องอาหาร
Und Erdgeschoss, faut ron, bitte rundum die Fahrstuhl gehen und dann die Rolltreppe nehmen. Ja,
Geht nicht mit Fahrstuhl bis da.
Nein, Fahrstuhl nonstop. To continue the visit, please go around the elevator at the bottom and then take the uh, mechanic stair to continue the visit.
Okay, thank you. นี่เมื่อกี้เมื่อกี้เราอยู่ชั้นบนสุดแล้วใช่ไหมครับ เราก็ลงลิฟต์ปรื๊ดลงมานะครับ ถึงชั้นล่างสุดเหมือนเดิมนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะขึ้นบันไดเลื่อนนะครับ ไปชั้นต่อไปนะครับ เราจะเที่ยวได้แค่สามชั้นสี่ชั้นตรงนี้นะครับ เพราะว่าที่เหลือเนี่ยอย่างชั้นเนี้ยเขาใช้เป็นที่จัดเลี้ยงนะครับ อย่างเช่นใครมีงานอะไรเนี่ยก็มาจัดเลี้ยงตรงนี้ได้ ส่วนอีกสามลูกที่เหลือนี้นะครับเขาบอกเป็นเป็นห้องเทคนิคนะครับ ห้องเครื่องหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ เราก็ไม่สามารถเข้าได้ครับ เพราะฉะนั้นเราก็เข้าได้แค่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าลูกครับหนึ่งนะครับ แล้วก็สอง สาม สี่ แล้วก็ห้าครับ เข้าได้แค่ห้าลูกอันนี้นะครับ อ่ะป่าเราไปขึ้นข้างใน ในทูบกันในในหลอด เขาเรียกหลอดหรือเปล่า ในท่อสิ ถึงชั้นนี้แล้ว นี่เขาน่าจะกำลังมีนิทรรศการอะไรอยู่แน่ๆเลย เพราะว่าเหมือนเขากำลังเตรียม เตรียมภาพโชว์นะครับ ตอนนี้มาแบบไม่มีคนเลยนะเนี่ย เพราะว่า Beerusan มาเป็นคนแรกเลย ขึ้นเป็นคนแรกเลยเนี่ย ก็เลยเหมือนกับว่า อ่า เที่ยวคนเดียวโดยที่ไม่มีใครอยู่ในนี้เลยให้ดูรอบๆนะครับ อันนี้ในในกลมๆนะครับ แล้วมันก็ขึ้นไปเรื่อยๆนี่อันนี้ขึ้นในท่อละ บันไดเลื่อนก็เล็กๆนี่ครับ Beerusan ยืนอยู่คนเดียวเนี่ยเห็นไหมยืนได้แค่คนเดียวนะครับ แล้วก็ขึ้นท่อไป ข้างนอกมองเห็นลูกอะตอมลูกอื่นได้ด้วย นี่นี่ขึ้นมาอีกท่อนึงนะครับ อันนี้น่าจะเป็นท่อท่อนี้นะครับ เป็นลูกกลมๆอันนี้นะครับ เขาก็จะมีนิทรรศการอะไรให้ดูเนี่ย เป็นภาษาฝรั่งเศสหมดเลยอ่านไม่ออก มันดูเปลี่ยวๆยังไงไม่รู้เนาะ เดินอยู่คนเดียวเนี่ยทั้งหมดเนี่ย ไม่มีใครเดินตามมากับเราเลย อันนี้ขึ้นมาชั้นสี่นะครับ เก้าอี้นี้เป็นเก้าอี้ เก้าอี้ที่สำคัญเหรอ อยู่ในรูปนี้ด้วยอ่ะ น่าจะเดินขึ้นตรงนี้ต่อนะ อ๋อท่อท่ออันต่อไปครับขึ้นไปท่ออันนี้นะครับ อันนี้ไม่มีบันไดเลื่อนอันนี้เดินขึ้นเอง เดินอยู่ในท่อเองนะครับอันนี้ พอเราดูข้างบนเสร็จนะครับเราก็เดินลงข้างล่างกันก็เดินลงเหมือนเดิมนะครับอันนี้ เดินลงบันไดอันนี้ ถ้าเป็นท่อที่แบบว่าสั้นๆแล้วก็ไม่ slope มากเนี่ยเขาจะไม่มีบันไดเลื่อนถ้าเกิดท่อไหนที่แบบมันเป็น slope สูงๆเนี่ยชันๆเนี่ยเขาก็จะมีบันไดเลื่อนให้ ลงมาอีกลูกหนึ่งอันนี้เหมือนเป็นห้องนอนพนักงานหรือเปล่า ดูสิ มีที่นอนด้วย แต่เขาห้ามเข้านะครับห้องนี้ เราก็เดินลงไปอีก ชั้นหนึ่ง อ่ะคราวนี้ลง บันไดเลื่อนละ โอ้โหดูสิอย่างกับเข้าหุบ หุบเขาอวกาศอย่างกับเข้าท่ออวกาศ เรื่อง Star Wars อะไรอย่างนั้นเลยดูสิ อลังการอย่างยิ่ง แล้วเราก็มาออกที่ชั้นสามนะครับ ตอนนี้นี่เราอยู่นี่อยู่ที่นี่ละเบอร์สอง อยู่ข้างล่างฐานแล้วนะครับ แล้วก็ ออกทางนี้จริงๆแล้วข้างในก็ไม่ค่อยมีอะไรเลยนะ อันนี้ก็เดินลง มันไม่ค่อยมีอะไรจริงๆเลยนะในท่อนี้แค่เหมือนกับว่า เดินจากท่อนู้นไปท่อนี้ท่อนี้ไปท่อนั้นสนุกเล่นๆแค่นั้นเอง หมดละ เก้ายูโร ออกมาแล้วนะครับจากอะตอมนะครับ Atomium นะครับ ก็ สนุกสนุกขำๆเก้ายูโร เป็นเงินไทยกี่บาทไม่รู้เออ มีอีกอย่างนะครับคนชอบถามว่า ช่วยแปลงเป็นเงินไทยให้หน่อยว่ากี่บาทนะครับ อยากจะให้ทุกคนนะครับลองไป search หาใน Google เองนะครับเพราะว่าเงินไทยแต่ละวันเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับอย่างเขาก่อนเนี่ยถ้าเกิดเป็นเงินเยนนะครับขึ้นถึงสี่สิบสองบาทบางทีลงถึงสามสิบบาทเพราะฉะนั้นเงินแบบว่ามันไม่เท่ากันเลย Beerusan ก็เลยไม่กล้าบอกเงินไทย ก็ให้ไปหากันเอาเองใน Google นะครับถามอากูเอาว่ามันกี่บาทนะครับ นี่อันนี้ เดี๋ยวไปมินิยุโรปต่อแล้วกัน ดูสิเนี่ยคนเยอะแล้วเนี่ย คนต่อคิวออกมาข้างนอกอาคารเลยนะครับ แล้วก็ขึ้นลิฟต์ก็ต่อคิววนไปวนมานานมากนะครับเมื่อกี้โชคดีเลยที่ Beerusan ได้ขึ้นเป็นคนแรกนะครับก็เลยเหมือนว่าเที่ยวมันแบบ private มากๆนะครับก่อนที่จะผ่านเข้าไปที่มินิยุโรปนะครับเราก็จะผ่านนี้ก่อน The Village นะครับก็จะเป็นพวกประมาณหมู่บ้านไม่ใช่หมู่บ้านหรอกเป็น ตึกรามบ้านช่องที่ขายอาหารนะครับ นี่โซนอาหารก็ทำสวยดีเหมือนกันนะครับเป็นหมู่บ้าน The Village The Villa อะไรสักอย่างนี่แหละ